俄馆师从于中国的初代。
สวัสดีท่านสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีที่รับชมกันด้วยนะครับมาฮะ
近3年、4 年左右，把重心
คืนนี้ครับ เป็นคืนแห่งการล้างตานะครับหรือคืนแห่งการย้ำแค้นครับนี่คือศึกแห่งแฟนมวยทั่วโลกจับตามองครับมานี่ฮะเมื่อนักชกจากแผ่นดินใหญ่ครับ
哦。
ผู้เคยพ่ายแพ้มาแล้วครับ วันนี้เขากลับมาพร้อมคำพูดว่าเขาจะไม่ยอมแพ้อีกครับท่านผู้ชมโอ้โหฮะนี่ฮะแต่บนเวทีมวยครับไม่มีใครจะเชื่อคำพูดครับ ต้องวัดกันด้วยศอกเข่าและหัวใจของเขานะครับ อีกมุมหนึ่งของเวทีครับชายผู้แบกศักดิ์ศรีของมวยไทยทั้งประเทศครับ ไว้บน2หมัด2เท้าของเขานะครับ เขาคือไอ้ดำระเบิดศึกครับนี่ครับแม่บัวขาวบัญชาเมฆของเรานะครับ
泰拳王子的年轻选手
เจ้าของลูกเตะทะลุกระดูกของเขาแม่เนี่ยฉายาของเขานะฮะ
玉树临风，孔令峰。
ผู้ที่เคยสั่งสอนมาแล้วครับ แล้ววันนี้เขาพร้อมจะสอนบทเรียนเดิมอีกครั้งครับท่านผู้ชมโอ้โหนี่ฮะ
นักชกมุมแดงครับเป็นทั้งขวัญใจชาวไทยและ
ศึกรีแมตช์ในวันนี้นะครับจะเป็นการพลิกชะตาหรือเป็นการย้ำว่ามวยไทยยังคงคือราชาแห่งการต่อสู้ต่อไปครับท่านผู้ชม
ชาวโลก ไม่มีใครในประเทศไทยที่ไม่รู้ชื่อของเขา ส่วนสูง 174 เซนติเมตรจากจังหวัดสุรินทร์
นี่คือบัวขาวบัญชาเมฆของเรานะครับนี่ฮะ นักชกชาวจีนขอรีแมตช์อีกครั้งครับแม่ยัง
ประเทศไทย
ค้างคาใจครับท่านผู้ชมอยากจะขอรีแมตช์อีกสักหนึ่งครั้งครับวันนี้บัวขาวจัดให้ครับ
Give it up for the living legend บัวขาวบัญชาเม
ก็กลับมาโคจรพบกันอีก
ฆ
ครั้งนะครับมานี่ฮะ บัวขาวบัญชาเมฆครับ ชกกับนักชกชาวจีนครับ ชื่อคองครับ นี่ฮะ
路啊是有目共
ในศึกคุหลุนไฟท์นะครับ
嗯，对。
睹。这期待他战波球呢，
คู่นี้ชกกัน 3 ยกนะท่านผู้ชมมาดูเกมมายกที่1ครับท่านผู้ชมมา
是否会有一些新的一些打法的改变啊？
จะเป็นการชำระแค้นหรือว่าฝังแค้นกันแน่ครับโอ้โหดูนะครับท่านผู้ชม
嗯，对，但是波球呢，这两年其实竞技状态是，
มา บัวขาวเดินฝ่ายเข้าหาทักทายด้วยหมัดขวาครับมาคอง
感觉怎么越来越回升越快啊？
โยกซ้ายเตะซ้ายหนึ่งทีครับคองครับ
是的。
把重心又
อู้จิ้มสายลำตัวบัวขาวคืนด้วยหมัดขวาตรงครับ
在比赛这个重心上面又多放哦，
มาเตะขวาขึ้นก้านคอครับโอ้โหมา
高扫腿，
波球作为泰国家喻户晓的一个格斗明星啊，
มีให้เห็นครับอย่าย้ำแค้นครับมา ย้ำแค้นในแมตช์แล้วก็โดนมาแล้วครับคอง
嗯，
有时候一些社会活动啊，包括一些
นี่ครับโอ้ยต้องทำการบ้านมาให้ดีครับก่อนมาเจอบัวขาวแค่
娱乐圈的一些
แมตช์
影视啊，
拍戏啊什么的，
นี้นะฮะ
对，
จิ้มเข่า
可能有时候会影响自己的竞技状态。
ซ้ายครับบัวขาวตีเข่าขวาขึ้นครับมา
但是最近的比赛明显是看出来波
นี่ฮะ
球，经过了这个系统的训练啊。
แมตช์แล้วยังคาใจนะครับขออีกหนึ่งไฟได้ไหมครับบัวขาวจัดให้ครับไม่อุ้ยแม่จังหวะนี้ครับมา
嗯，对，和2 年前是完全不一样。
ยิ้มครับเจ้าตัวชอบใจครับโอ้โหจังหวะล้มอะ
<laughs> 上来波球还是比较放松啊，哦，这个扫腿还是很重啊。
เตะซ้ายครับเตะขวาขึ้นครับบัวขาว นี่ฮุกซ้ายครับมา
这次孔令峰来
จิ้มซ้ายไปไม่ถึงครับคอง
泰国波球的主场进行比赛啊，心理压力
嗯，
บัวขาวโยกเข้าหานะเตะขวาขึ้นข้างคอครับมา
相信也是很大的啊。
对，
因为我们看到刚才波球出场的时候，
ของปิดการคอไว้อย่างดีนะท่านผู้ชมมีนี่ครับ
全场几乎沸腾了
เพื่อไม่ให้ซ้ำรอยเดิมมาท่านผู้ชมจิ้มขวาลำตัวครับก็สวยฮะ
确实是一个偶像级人物啊。
啊，几乎等于中国举办的奥运会赛场上，大家在看刘翔
ตบซ้ายเตะขวาครับบัวขาวจิ้มซ้ายคืนครับคอง ตีเข่าครับจิกฮะแยกฮะ
中国
一百
มา
对，
一十五跨栏一掷的程度一样。
แยกกันเองครับนี่ฮะไวเหลือเกินครับ กรรมการไม่ต้องครับเดี๋ยวทำให้เองครับว่าอย่างนั้นฮะ มา
孔令峰不错啊。
เดินเข้าหาเตะซ้ายครับคองเตะขวาขึ้นครับบัวขาวอุ้ยอัดท่อนแขนนะครับท่านผู้ชม
波球近2 年以后，因为自己左腿的牺牲啊，
ดูฮะ จังหวะอัดโอ้ยเตะเข่าขวาครับสวยมา
近3 年、4 年左右，把重心往右腿放了放。
ถีบออกครับ ดันออกครับเตะขวาขึ้นอุ้ยเตะเต็มกระเด็นกระดอนครับท่านผู้ชมโอ้โห
哦，我们看到这种泰式扫腿的这个渗透力啊，
โอ้โหกระเด็นตามแข้งนะบัวขาวเตะขวาดอกนี้ครับสวยฮะโอ้โห
这也是孔令峰没有站稳，但是这种力量也是
ถีบออกครับคองโอ้ย
整个的身体
非常大。
ถีบออกครับบัวขาว
重心压上去了，
อู้จังหวะมาหมัด
对，
哇！
หลังครับบัวขาวโอ้ยเวียงหมัดมาครับหน้าสะบัดเหมือนกันนะคอง
刚才是一个高扫落地那个
转身的鞭拳。
โอ้ยังยืนอยู่ได้ครับท่านผู้ชม
转身的鞭拳啊，打的孔令峰有点懵啊。
อุ้ยโดนเตะ
要注意这种稳的动作啊。
กระเด็นไปเลยครับอุ้ยเตะเข่าขวาบัวขาวสวยฮะมา
但是对于孔令峰一定要知道，波球是一个非常善于控制节奏的选手啊。
นี่ฮะศิลปะแม่ไม้มวยไทยครับ ถ้าได้ออกนำไปใช้เนี่ยถูกต้องนี่มันอันตรายจริงๆนะฮะดูฮะ
嗯，对，场上的控制能力非常的强。
เต็มเข่าขวาครับแยกครับกรรมการดูฮะมวยไม่ทำครับวงในแยกวงนอกชัดๆโจโจ้ดีกว่านี่ฮะ
一般上一次比赛就是在第一局的时候，可能没有更多的动作输出，但是从第二局开始啊，控制的孔令峰的好多动作就出不来了。
มา จิ้มมาซ้ายมาต้องเตะซ้ายครับคองจิ้มเข่าขวาคืนครับบัวขาวโอ้ยโอ้ยหน้าแย่ครับอุ้ยเข่าขวาทำเข่าซ้ายครับ
嗯，对。
那
อุ้ยสามดอกครับท่านผู้ชม
在
หน้าแย่ไปเลยครับโอ้โหจิ้มเต็มลำตัวครับ
比赛之前啊，孔令峰的备战过程当中，
เตะขวาหนึ่งดอกครับโอ้โห
团队就给了他一个
ถีบออกครับบัวขาว อุ้ย
做了针对性的训练，因为波球这个控制能力
จังหวะ เตะเข่าไม่
嗯，
很强。
ต้องจับนะท่านผู้ชมโยนเข่าขวาเข้าไปเลยครับกระทุ้งเข้าไปครับโอ้โห
给孔令峰的要求就是在场上啊，不要给波球等待去应变的这种机会啊，
เครื่องหนึ่งเครื่องในนี่สะเทือนนะครับท่านผู้ชมเตะเข่าขวาดอกนี้โอ้โห
对，主动点，
上来要
นี่ฮะ
不停的主动的去输出，
ดักเสียบนะครับ ดูจังหวะสองบัวขาว
动作密集一些。
才有可能
ดักเสียบโยนเข่าขวาโอ้โห
去取得比赛的胜利。
มาวิ่งไปแทง
嗯，对，
那
เข่าท่านผู้ชมกระโดดแทงเข่าครับคอง
这次泰国比赛，看孔令峰场上执行的效果如何。
โดนนะฮะ แกยังยืนครับไปโอ้ยเข่าดอกนี้ท่านผู้ชมโอ้โห
波球在昆仑决的擂台上只输过一场，就是泰拳
สวยฮะ โอ้จังหวะดักเข่านะฮะ ของคิดอะไรไม่ออกตอนนี้
规则迎战哈亚啊。
เอายังไงครับของ
那场比赛哈亚就是完全，
โอ้ยล้มไปก่อนครับโหย
在整个的节奏上一直在
มา อุ้ยโดนเข่าไปหลายขนาดครับอ่อนละถวยเตะขวาแล้วโอ้โหท่านผู้ชมเตะขวาขึ้นก้านคอตะกี้ครับ
比波球快半个半拍。好，来进入到第二局的比赛。
จังหวะหมดยกพอดีครับมาต่อเกมยกที่2 ครับท่านผู้ชม
第二局上来之后，如果孔令峰再不做更加密集的主动进攻的话，节奏很快就会被波球给控制。
คู่นี้ชกกัน3 ยกนะฮะ ของขึ้นมาก็ ขอหาหมัดนะครับ
对，
ไม่ต้อง ปรับเปลี่ยนเกมนะครับคองจะมาต่อยรูปแบบเดิมไม่ได้นะครับบัวขาวจับทางได้ถูกหมดแล้วครับ
我们看啊，其实刚刚上来那一下动作还好，就是孔令峰要往自己的外侧走一点，
นี่ฮะโอ้โห เห็นหมดครับบัวขาวเห็นอาวุธหมดนะฮะดูฮะ
会可能会效果会更好一些。
是的，
เตะซ้ายมาครับคองเตะขวาคืนครับโอ้โหเต็มร่องแข้งอาจเต็มท่อนแขน
一定要绕到波球的这个左腿的外侧啊。
我们知道，像这种内围波球的控制是太强了。
ฮะท่านผู้ชมจิ้มเข่าขวาแล้วโอ้โห แกไม่ยกกันไม่บิดดิดไม่บิดตีนหัวนะไม่บิดหนีไม่บิดตัวหนีครับอู้จิ้มเข่าซ้ายครับ
而且波球在内围几乎像一个这个泥鳅一样啊，
嗯，对。
จิ้มเข่าซ้ายครับโอ้โหสองดอกครับโอ้โห
根本就抓不住他的手臂或这个把位的位置，
หยอดเข้าต้องถอยครับต้องถอยนะครับคองโอ้โหอย่าไปยืนรับครับจิ้ม
无从发力。
孔令峰做的不错啊，就主动的推开，
โอ้โหจิ้มขวาลำตัวครับ มาอย่าทำอุ้ยฮุกซ้ายครับมาบัวขาว
不要做这种近身膝法的进攻了。
โอ้นี่ครับ
对，因为近身技术动作来说，
แมตช์แล้วยังคาใจครับขอ ชกอีกแมตช์นี้ครับมาคองจะหายคา
波球的膝法很优秀，
对，而且也不是孔令峰的强项。
ใจอีกหรือเปล่าครับท่านผู้ชม มา
是的，我觉得针对波球一定要多做一些拳法上的输出啊，
โอ้ยเตะขวาอีกแล้วครับโอ้โห แกไม่บังครับท่าน
对。
而且要做连续的组合拳法。
ผู้ชมเตะขวาครับโอ้ยเตะอัดแขนครับจิ้มขวาตรงตามครับบัวขาวจิ้มขวาตรงอีกแล้วครับโอ้โห
因为我们知道波球也非常擅长，
เอาของอย่าไปยืมรับ
对单个一拳或两拳的这种防守和反击。
อย่าไปยืนรับอาวุธครับบัวขาวต้องบิด
嗯，对，也很精准。
ต้องโยกตัวออกครับโอ้โห
是的，所以
ไปอย่าอู้จิ้มเข่าซ้ายครับโอ้โห
在拳法进攻的时候，一定要，
โอ้โห
我觉得能够给波球造成影响的是后面的三拳或第四拳，
จริงๆครับของ มา นี่ครับจิ้มเข่าขวาอีกหนึ่งดอกครับบัวขาว
头两拳想奏效很难。
โอ้ต่อยขวาตรงครับเตะขวาตะขึ้นก้านคอต่อยซ้ายตรงขวาตรงอีกหนึ่งดอกครับ
刚才是一个后手啊。
直线的拳法打得很准啊，
โอ้โห อุ้ยของโยนเข่าลอยไปหนึ่ง
哇！
有点缓不过来。刚刚那两拳确实是，
ทีครับโอ้โห แกยืนตัวแข็งแล้วนะแม่หนีไม่ออกครับ
有点重啊。
ยืนตัวแข็งมาแล้วครับของโอ้โหจิ้มขวาลำตัวครับ
波球抓住时机之后，根本不给孔令峰喘息的机会。
ไม่รู้จะออกอะไรครับของเตะขวาหนึ่งทีบัวขาวโอ้โหเต็มร่องแข้งฮะจิ้มเข่าขวาหนึ่งทีโอ้โห
啊，要先扩大战果，这是有经验啊。你看看抬腿就是
มา โอ้โโอ้ยังไงฮะแม่
正蹬抓到了孔令峰的胯部，
โอ้ย <laughs> ไม่กรรมการไม่ให้พักครับไม่ให้ยาตุกติกครับ
没有问题。
ยาตุกติกครับคองโอ้โห มา
还要做袭击，
อุ้ยโดนไปเยอะครับ
这个不太
มาเตะ
不冲锋了。
对了，
ขวาครับบัวขาวโอ้โห
对。
ถีบออกครับถีบนี่จุกนะฮะทิ่มเข่าขวาครับอุ้ย
这个时候波球控的孔令峰想出动作出不来啊。
มา
嗯，对，现在越打下去，孔令峰越有点紧张啊。
กอดกันครับกอดได้หายใจครับคอง ไม่รู้จะออกอาวุธไหนนะครับคอง
一定要突破波球这个节奏的控制啊，逼着自己去主动出动作，特别是拳法的组合。
นี่โอ้โหดอกนี้ครับทิ่มเข่าขวาโดนโอ้โดนอีกหนึ่งเข่าสับศอกมา โอ้ ยโดนอีกหนึ่งขนาดครับท่านผู้ชม โอ้โห แกคิดอะไรไม่ทันเลยครับบัวขาวชิงออกก่อนนะครับ
波球体能也有所下降啊。
ดูฮะนี่ครับต่อยมาต่อยมาขวาต้องจิ้มเข่า
嗯，但是现在
但从动作质量上丝毫没有受影响。
ขวาครับโอ้โหโทษทีฮะแม่
对，孔令峰现在多多少少有一些
โอ้โห สุดยอดนะบัวขาวเห็นหมดครับเก็บเอาทุกอาวุธทุกดอกฮะดูฮะ
紧了，整个身体包括出动作都有些紧了。
是的。
โอ้หยุดยั้งความคิดหยุดยั้งอาวุธของคู่ต่อสู้ได้ดีมากครับบัวขาวดูฮะชิงออกชิง
也确实是这么强，他控场能力面对波球啊，身体确实有些紧张。
นี่ฮะ โอ้โห
我们以往啊有些经验，包括一些老的选手对新选手，包括
นี่จะเตะขวาขึ้นก้านคอครับโอ้โห มา ถ้าไม่มี
平常在打实战的时候，会发现一些
ยก หมัดซ้ายขึ้น
经验丰富的选手，
นี่
他可能一局出不了几个动作，就会耗的你整个体能消耗很快。
มามีสิทธิ์เผลอโดนเข้าก้านคอได้นะฮะ
嗯，对。
โอ้โหโดนไปหลายขนาดครับคองโอ้ต่อยขวาตรงอีกแล้วครับท่านผู้ชมโอ้โห
这就是控场能力的这个结果。
จิ้มเข่าขวาโอ้โห
哇！
顶膝。
เต็มพุงครับโอ้สองพุงครับ
我们看啊，孔令峰做拳法击，
โอ้จิ้มเข่าซ้ายเข่าซ้ายสามเข่าซ้ายโอ้โหทำไปเล่นครับตายนะครับคองมา
连续的顶膝。顶膝。刚刚波球在这种眼睛盯得很紧啊。
ไปยืนรับได้ยังไงโอ้โห หมดยกที่สองแล้วท่านผู้ชมโอ้โห
对，现场几乎全都是波球的粉丝啊。
มา ต่อเกมมันจะยกสุดท้ายครับยกที่สามครับ
对的，
มาเจ้าตัวจะขอรีแมตช์
看得出来，
<laughs> ค้างคาใจครับ
孔令峰还是想压着往前
โอ้ย
嗯，对。
顶着打，
สะเทือนหมดแล้วครับแมตช์นี้
但是这时候动作出不来，
โอ้ยแมตช์ล้างตาหรือว่า
波球可能一个小小的一个动作就会引起孔令峰很大的这个
นี่กันแน่ครับท่านผู้ชม ดูเอาเองเขาถีบยอดหน้าบัวขาวโอ้โหเ
反应。
对，
ตะขวาโอ้โห
比赛经验的问题啊，
มา
是的，
กระโดดเตะขวาหนึ่งทีครับโอ้โหบัวขาวมาฮะโหดจริงๆครับ
吃动作，吃假动作。
这也是因为前两局的波球的这个动作和战术啊，给孔令峰造成心理上这种影响和创伤
ไฟนี้ นี่ฮะ ยังคาใจอยู่หรือเปล่าครับพองโอ้โห มา
对。
很大，
รับไปเยอะครับรับเข่ารับแข้งบัวขาวไปเยอะครับแม่เจ้าตัวขอรับไว้คนเดียวครับท่านผู้ชม
所以在第三局波球稍微一个假动作，都会打乱
ตับไตไส้พุงนี่สะเทือนหมดแล้วครับพองโอ้โหนักชกชาวจีนนะฮะ
孔令峰的这个整体的节奏的这个进攻啊。
对。
ต่อยไม่ถึงครับบัวขาวเอียงข้างเข้าหาเอาดูฮะ
明显看出来波球现在，
ไอ้เขาโอ้ยดูแท็กติกครับท่านผู้ชมดูฮะโอ้โห
体能不足以支撑更高强度、这种频率的
โอ้ยลูกจุกจิกเยอะนะบัวขาว มา
进攻啊。
นี่ครับ
但是，
嗯。
แกเริ่มจับจังหวะคู่ต่อสู้ได้นี่
正如我们刚才讲的，每一个动作，每一个小的动作都可以打破孔令峰的进攻节奏。
คู่ต่อสู้นี่ไม่สามารถทำอะไรแกได้เลยนะครับ ดูครับบัวขาว อัจฉริยะ
对，
มวยไทยจริงๆครับบัวขาวโอ้โห
哪怕是一个虚晃的动作啊，
ดูฮะเดี๋ยวคู่ต่อสู้ก็
这个就是前两局埋下了伏笔。
แพ้ภัยตัวเองไปเองครับท่านผู้ชมคิดอะไรไม่
确实是这个经验，
ได้ทำอย่างใจคิดนะฮะมันท้อครับนี่ฮะโอ้โห
有一定差距。
这时候孔令峰呢也是比较顽强啊，
มันท้อไปเรื่อยครับ นี่ครับบัวขาว
嗯，对。
虽然是
อูสอนมวยนะครับมา
波球的每一个小动作对他来说反应都很大，但是还是
อยากจะขอรีแมตช์ครับโอ้จิ้มเข่าขวาอีกแล้วครับ ไม่อยากจะทำแต่ก็ต้องทำครับนี่ครับจิ้มเข่าขวาหนึ่งดอกครับโอ้โห
能看出来想往前压、想顶着打这种欲望啊。
มา โอ้ระวังการขอนะครับของการอย่าตกนะฮะการอย่าตกนะครับจิ้มเข่าขวาสวยฮะ
这个再踢腿可能效果不大了，还耗体能。
มา นี่ฮะอย่างที่บอกครับ
而且孔令峰每
โอ้โห
次前手主动进去的时候，
ท้อนะครับนักมวยคิดอะไรไม่ได้ทำอย่างใจคิดครับนี่ครับบัวขาวสกัดกั้นไว้หมดครับ
被波球的前手啊控制的很死，
สกัดกั้นทุกความคิดสกัดกั้นทุกอาวุธของคู่ต่อสู้นะฮะ
是的，加上轻轻的躲闪，这个经验啊要及时做调整。
ลูกจุกจิกเยอะครับดูฮะมา
所以我们说孔令峰
นี่ครับโอ้โห
战术动作不要出一下或两下了，因为头两下，
กาอย่าตกนะฮะเดี๋ยวบัวขาวเล่นก้านคอนะครับคอง อย่าเผลอทีเดียวครับมา
会被波球很轻易的控制住。对。
อย่าได้เผลอครับจิ้มเข้าหูขวาลำตัวครับนี่ครับเตะโอ้โหอัดท่อนแขนนี่ครับ
扫踢。这个时候要跟波球拼硬性的东西，拼体能，拼动作输出。
แม่สองแข้งเบิ้ลโชว์ครับดูฮะโอ้โห จิ้มเข่าขวาอีกแล้วครับโอ้ ย แต่ละดอกนี่เน้นๆทั้งนั้นนะท่านผู้ชม
在频繁的这种动作输出之
โอ้ถีบยอดหน้าครับมา
中，在找机会。
โอ้เตะนี่ครับโอ้ยหลุดมาบัวขาวสวนเติมด้วยแข้งขวาออกไปฮะโอ้โห
看波球随意这个动作都可以造成一定的效果啊。
นี่ฮะโอ้โห
虽然说体能不好，下降也很快。对，孔令峰现在整个的攻击距离
เด็ดขาดจริงๆครับไฟนี้ครับคงไม่ค้างคาใจอีกแล้วครับท่านผู้ชมดูฮะ
找的并不是特别好了。
มา ถีบโอ้โห
可以尝试跳一下步伐。
โอ้โหบัวขาว
这时候生生的被波球带进他自己的这种步伐和节奏当中，会很被动。
แย่ครับกรรมการ มา โอ้โหของไม่รู้จะเอาอะไรมาสู้ครับท่านผู้ชม
对，第三局还有最后的30 秒钟。
แกพยายามหาคิดทุกวิถีทางครับแต่ไม่รู้จะเอาอะไร
只在慢慢往前走。
มาสู้บัวขาวได้ครับ
以往孔令峰在比赛当中，特别最近几场比赛，他的步伐很灵活的。
ดูครับบัวขาวจุกจิกครับเตะก้านคอเกียร์นุ่งเกียร์นี่โดดแทงเข่าอีกแล้วโอ้โห
怎么今天到波球面前就
นี่ครับยกเข่าเป็นถึงครับเตะเป็นถึงครับท่านผู้ชมเตะขวาโอ้โห
完全没有了步伐的这种移动？确实这个中国的这个，
กาจะตกนะครับคองมา
这是一个一招半烂锤吗？
ไม่งั้นก้านคออย่างเดียวนะบัวขาวรออยู่แล้วครับ
非常放松，非常随意了啊！
ดูฮะเดินเข้าไปครับทำอะไรไม่ได้นะบัวขาว
最后的这1 分钟啊，也越打越放松了，
บัวขาวเห็นหมดแล้วครับดูโอ้โหจังหวะโยกหลบหมัดได้โอ้ยเหนือชั้นจริงๆครับบัวขาว
啊，还有躲闪。孔令峰的体能下降也很快。对，
ตี กระโดดเข่าสองชั้นก็มีครับท่านผู้ชมหมดยกนะฮะโอ้โห
在这种强大。
ผลการตัดสินก็เป็นที่แน่นอนครับบัวขาวเป็นฝ่ายย้ำชัยชนะไปอีกครั้งหนึ่งนะครับโอ้โหนี่ฮะหายคาใจครับของ คงหายคาใจแน่นอนครับไฟนี้โอ้โหสุดยอดฮะท่านผู้ชม มา และในที่สุดครับท่านผู้ชม
3 年、4年左右，把中国的动作放了放。
สิ่งที่เขาเรียกว่า rematch ครับกลับกลายเป็นว่า rerun ครับโอ้โหนี่ฮะ พอบัวขาวครับไม่ได้แค่ชัยชนะนะครับแต่ย้ำแค้นยังหมดจดฮะ
哦，我们看到这种快速扫腿的这个。
ลูกเตะซัดเข้าเต็มหน้าครับเข่าฟาดเข้าเต็มหน้าอกของเขานะครับ มาของเขานี่แบบชายชาวจีนคนนี้ครับกลับบ้านไปพร้อมคำถามเดิมที่ยังไร้คำตอบครับจะชนะบัวขาวได้ยังไงครับโอ้โหว่าอย่างนั้นนะฮะแต่คำตอบครับมันอยู่บนเวทีอยู่แล้วครับเพราะถ้าเขายังไม่เคารพมวยไทย
那在比赛之前啊，备战过程当中，
เขาก็จะได้เจ็บแบบไทยๆนี่แหละครับท่านผู้ชมโอ้โหครับ
团队就给了他一个
มา บัวขาวครับไม่ต้องพูดอะไรมากครับเขาแค่เดินหน้าทำหน้าที่ในสิ่งที่ตัวเองถนัดเท่านั้นครับ
做了那场比赛好像就是能还好这位孔令朋友啊，
ลูกเตะอันดุดันครับเข่าที่พุ่งเหมือนหอกของเขานะฮะ ศอกที่เฉือนเหมือนเวลาให้หยุดนิ่งฮะนักชกชาวจีนจากแดนมังกรจ้องจะลบคำว่าแพ้
而且要做连续的组合拳
แต่สุดท้ายครับก็โดนลบไปทั้งสติทั้งแรงทั้งศักดิ์ศรีของเขานะ
也很精准。是的，
ท่านผู้ชมนี่แหละครับบัวขาวไม่ใช่ชัยชนะนะฮะแต่เขายังย้ำว่าแผ่นดินนี้มีแม่ไม้มวยไทย
所以在后面的3 拳或第四拳
เป็นของจริงครับและถ้าใครยังคิดจะมาท้าทาย
头两拳想奏效
ก็เตรียมใจเจ็บให้ถึงขั้วครับท่านผู้ชมขอบคุณทุกคนนะครับที่อยู่กับเราจนจบจนถึงวินาทีสุดท้ายครับท่านผู้ชม
来。刚才是一个后手啊。
คืนนี้ครับอาจจะจบลงแล้วครับแต่ตำนานของบัวขาวยังไม่สิ้นสุดนะครับ
现在把孔令峰做拳法
หากคุณยังรักความเดือดรักมวยไทยรักลูกเตะสะเทือนวิญญาณ
连续的
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องนี้ไว้เลยครับเพราะครั้งหน้าครับอาจจะเป็นอีกหนึ่งไฟที่ทำให้คุณต้องลุกขึ้นปรบมือกลางคลิปก็ได้ครับท่านผู้ชมมา
动作和战术啊，造成心理上。
แล้วเจอกันใหม่ครับ